ไอ้มะมันทำไมวะไอ้มะ ทุกคนสวัสดีค่ะเข้าจอเข้าใจด้วยนะคะ อะไรวะไอ้มะวะ ขนมอะไร มันคือขนมอะไรมันมีชื่อเรียกไหม เราไปดูไปดูหมึก หมึกกระตอยดีกว่า กินหมึกทอดดีกว่า ไปกินหมึกทอดดีกว่า เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครวะ ใครวะ เฮ้ยใครวะ ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย แมวคือสัตว์มีชีวิตที่ไม่สนใจใครทั้งนั้น หมึกกระตอยหมดไปหรือยังหมึกกระตอย
แกงได้
ฮะ
ไม่แกงยายแล้วมันจะโตเปล่า
หมึกกระตอย
เฮียพี่ดิ
กินหมึกกระตอยดีกว่า นี่ ทุกคน กินหมึก จะกินหมึกฮะ
ขอเปล่า
อ๋อหมดยังล่ะ
ไม่รู้ ได้แมวตัวนั้นนะ มันหมามันเข็มอ่ะ
เออพอละ
อุ้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยเค็มง่ายเนี่ย
มันกินมาแล้วมันจะเค็ม
แต่แต่แต่กินเล่นเราไม่ต้องเอาเบอร์เพราะลูก
มันไม่ต่อไปกินเลย
แม่เฮ้ย เฮ้ยอืม เออไปเลย ทุกคนไม่ค่อยเค็มมาก ไม่ค่อยเค็มมากค่ะ อืม กินมาตอนเพลแล้วรู้สึกว่า กินมาตอนมื้อเที่ยงแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย เออกินเล่นได้อ่ะ กินเล่นได้อ่ะ ก็แสดงว่ามันไม่เค็มมาก ต้องกินกับข้าวต้ม ต้องกินกับข้าวต้มค่ะ ถ้ามีข้าวต้มนะกินกับข้าวต้มเลิศเลย เออกินกับข้าวต้มกับส้มตำ เฮ้ยส้มตำกินอ่ะ อยากกินส้มตำอ่ะฝนตก เจ้าฝนไม่ตกจะขับรถไปเนี่ยเจ้าหลาวแล้วเนี่ย ไปหาส้มตำกิน เห็นไหม ไม่มีเครื่องค่ะ ไม่มีเครื่อง เดี๋ยวต้องซื้อเครื่องไว้ เดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่ก่อน บ้านในกรุงเทพเหรอคะไม่มีบ้านอยู่กรุงเทพนะคะ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ โนบ้านกรุงเทพเดี๋ยวเปิดไฟก่อนให้มันสว่าง อืมอืมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ แต่ต้องเลือกดีๆนะ หมึกอันเนี้ยหมึกกระตอยหมึกแดดเดียวอะ ถ้าเป็นตัว ที่เขาดองเกลือเค็มอะไม่อร่อยเลยกินไม่ได้เลยเค็มปี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเลยชบา แม่ตีนะ มันกินไม่ได้เออ ไม่ได้ ไม่ใช่อาหารแมว อาหารแมวอยู่หลังบ้านเข้าใจไหม อาหารแมวอยู่หลังบ้านเข้าใจไหม อืม อาหารแมวอยู่หลังบ้าน ไปหลังบ้านเลยค่ะ ชบาค่ะ ชบาเป็นแมววัดอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อยู่วัด ชบาหน้ามุ้ย ชบาหน้ามุ้ย ไม่ตบอารมณ์มาลูกอ่ะ หึ ไม่ตบอารมณ์เลยชบาไม่ตบอารมณ์เลย อืม ชบาไม่ตบอารมณ์ใครเลย แล้วลูกอ่ะ <laughs> ชบาไม่ตบอารมณ์ อืมทำไม มาแม่สิมาเดี๋ยวนี้มา เออ ไหนอ่ะไม่มีอะไรกินเลยกินไม่ได้ กินไม่ได้หรอก หอมหมึกกะติหมึกมันเค็มกินไม่ได้หรอกเดี๋ยวเป็นโรคไต ชบา เป็นลูกสาวตัวแรกค่ะ ตอนนี้ที่บ้านมีแมวสามตัว ตอนนี้ที่บ้านจะมีแมวทั้งหมดสามตัว ชบาหนึ่งชบานี่น่าจะเป็นรุ่นยายละไอ้พวกเนี้ยรุ่นหลาน เพราะชบาเขาอายุเยอะแล้วเขาแก่แล้ว ชบา ถุงเงิน ถุงทอง เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีเพิ่มนะคะ เดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่อาจจะเลี้ยงเพิ่ม เลี้ยงแมวต้องมีพื้นที่กว้างๆให้เขา มีพื้นที่กว้างๆ มันจะไม่สกปรก ถ้าผมไปบวช ผมจะได้เจอพ่อที่จากไปแล้วไหมครับ จะไปอยากเจอเขาทำไม คุณจะไปอยากเจอท่านทำไม คนตายแล้วก็คือคนตายแล้ว คนตายแล้วก็คือคนตายแล้ว อยู่คนละภพคนละภูมิ คนละชาติกันแล้ว เข้าใจไหม เข้าใจไหม คุณจะอยากไปเจอเขาทำไม หืมแล้วใครมาบอกคุณว่าไปบวชแล้วคุณจะเจอพ่อที่ตาย ใครแนะนำ ไม่เกี่ยวกัน พ่อแม่ไม่ได้จากเราไปไหนหรอก พ่อแม่ไม่ได้จากเราไปไหนหรอก ส่วนหนึ่งของท่านก็อยู่ในตัวเรานั่นแหละ ส่วนหนึ่งของท่านก็ยังอยู่ในตัวเรานั่นแหละ อืม เข้าใจไหม ไม่ต้องไปอยากไปเจอ อย่าอยากไปเจอทำไม เขาตายไปแล้ว เขาไปดีแล้ว ใช้ชีวิตต่อไป ถ้าคิดถึงพ่อแม่ที่ตายไปแล้วก็ทำตัวให้มันดีๆ ถ้าเราคิดถึงพ่อแม่เราที่เสียไปแล้ว หน้าที่เรามีแค่อย่างเดียวคือ ทำยังไงก็ได้ ให้เลือดเนื้อจิตวิญญาณที่มันอยู่ในตัวเราอะ มีคุณค่า ทำสิ่งดีๆ ทำสิ่งที่เป็นกุศล แล้วคนที่จากไปเขารับรู้ได้เอง นั่นคือสิ่งที่คนตายอยากได้จากคนเป็น เพราะว่า ทุกครั้ง ที่เราทำความดี ทำสิ่งที่ดี คนเขาไม่ได้ชื่นชมแค่เรานะ เสียงชื่นชมมันไม่ได้มาแค่ที่เรานะ มันไปถึงคนที่ให้กำเนิดเราด้วย พ่อแม่ก็คอยได้รับความชื่นชมไปด้วย โอ้ ดำมาแล้ว พี่ดำมาแล้ว พี่ดำมาแล้วลูก <laughs> พี่ก็บอก ไม่ได้ปักตะกร้าเหรอครับวันนี้ ไม่ปักค่ะเพราะว่า รวยแล้ว รวยแล้วค่ะ รวยแล้วไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนก็เลยขี้เกียจปัก จบไหมคะ อืม นะคะ จบ <laughs> ปักอะไรเพิ่งกลับมาจากบ้านใหม่ จะไม่ได้ทำอะไรเลย เนาะพี่ดำเนาะดูพี่ดำ อืมดูพี่ดำเนี่ย เออโอ้ยมาแล้วมาแล้วสองตัวเลย อืมมึงเห็นก็วิ่งมามึงก็มาหานะ นั่งลงเลยทั้งสองคนเลยนั่งลง เร็วๆนั่งปุ้ยด้วยปุ้ยนั่งก่อน นั่งลง ไม่ต้องนั่งลงเปียกหมด นั่งลง เดี๋ยวจะตีแล้วแม่จะตีแล้ว นั่ง <laughs> นั่งลงไม่ต้องดื้อเออนั่งลงไปนั่งลงปุ้ยปุ้ยมันเก่งนักนานั่งลง เร็วๆนั่ง อืม ดื้อดื้อไม่ฟัง พี่ดำเขายังรู้เรื่องพี่ดำนั่งลงพี่ดำนอนหงายท้องเลยพี่ดำหงายท้องเร็วๆหงายท้องดำหงายท้องเออเห็นไหมเห็นไหม <laughs> เออ เออพี่ดำเขารู้เรื่องเนี่ยนี่ไม่รู้เรื่องรู้ความ หงายท้องเลยปุ้ยหงายท้อง ปุ้ยหวัดดีปุ้ยหวัดดีก่อนยกขาหวัดดีแม่ก่อนหวัดดีเร็วๆยกขาขึ้นหวัดดี <laughs> อีปุ้ยมันไม่เอาสักอย่าง พี่ดำเขารู้เรื่องหมดเออดำหงายท้องลง ไม่มีข้าวเหนียวอะสิครับป้าชื่นมันไม่มีข้าวเหนียวอะ ไม่มีข้าวเหนียวอะ ไม่มีข้าวเหนียว ไม่มีก็พักก่อน กินเล่น ค่ะ ใช่เดี๋ยวจะปลูกไว้หมดเลยเครื่องตำส้มตำ ปลูกมะละกอ ถั่วยงถั่วยาว ปุ้ยสองขวบหรือยังน่าจะสองขวบแล้วนะคะ อืม หลวงตาไปไหนมาไม่รู้ หลวงตาขับรถไปไหนมาแสดงว่าแม่ให้ไปซื้ออะไรแน่เลย หน้าคุ้นๆชื่อแพรรี่ค่ะ ชื่อแพรรี่ไพวันค่ะ วันนี้ฝนตกอากาศเย็นก็เลยแบบนั่งหน้าบ้านนิดนึงนะคะทุกคน ฝนตกลมเย็นอากาศดี มึงไปไหนมาไอ้หาม
ไปซื้อชาบู
ฮะ
ไปซื้อชาบู รู้จักไหมชาบูอ่ะ ไม่น่าไม่ใช่
โอ้ทุกคนฝนตกหนัก ฝนตกแรง ฝนตกแรงขึ้นละ ผ้าใหม่ค่ะ ผ้าใหม่ฝนตก เมื่อวานโดนหลอกซื้อทุเรียนไปแปดร้อย คุณป้าบุญเรือนคะดิฉันน่ะนั่งไลฟ์ปากเปียกปากแฉะป้าก็ไม่มาซื้อกับฉันในไลฟ์เนี่ยฉันนั่งไลฟ์ทุกวันเคยจะอุดหนุนฉันไหมไม่เคย เออแต่มิจฉาชีพยิงแอด โอนเงินชื่อคนอื่นโอนให้เขา ป้าก็ต้องตื่นก่อนโทษตัวเองไปเลยค่ะ นั่งขายนะปักตะกร้าไม่มีใครช่วยซื้อหรอก มันน่าเห็นใจไหมเนี่ย โอ้โหแต่ทีมิจฉาชีพนะโอนกันฉ่ำ ไอเรานั่งไลฟ์ไปเหอะ ไม่มีคนจะอุดหนุน อืม มันไม่ใช่ดวงจะซวยหรอก มันไม่ใช่เรื่องดวงซวยมันเป็นเรื่องของการที่พี่อ่ะไม่รู้จักแบบ ไม่รู้จักรอบคอบมันไม่ได้เป็นเรื่องของดวงเลย มันไม่ใช่เรื่องของดวงซื้อของมันต้องกดเข้าไปดูช่องก่อนคนตามเท่าไหร่โอนเงินชื่อบัญชีใคร เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันยิงแอด มันยิงแอด อืม อืม ไอเรานั่งขายอยู่ไม่มีใครมาอุดหนุนเราเลย จริงไหมมันเสียดายตังค่ะ ก็รู้ช่องทางเราอยู่ทำไมไม่อุดหนุนเวลาเราไลฟ์ อืม จริงค่ะแต่ก็ยังมีคนโอนให้มิจฉาชีพช่ำ จริงค่ะ อืมฝนก็ตกดีแล้วก่อน ฝนตกดูแลสุขภาพด้วยอย่า